ดีค่ะ เจอกับเจ๊ตาอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ตาจะมาทำพริกแกงเผ็ดค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีนะคะ มีตะไคร้ค่ะ มีข่าค่ะ มีลูกมีผิวมะกรูดค่ะ มีพริกแห้ง พริกแห้งนี้นะคะ มีทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่นี่เอาเม็ดออกเลยนะคะ เพื่อจะเอาสีสันค่ะ แล้วก็มีเกลือป่น มีกะปิ มีกระเทียม แล้วก็มีหอมแดงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นซอยนะคะ แล้วก็จะเอาไปไปปั่นรวมกันนะคะ แกงนะคะ เราก็เอาเครื่องมาหั่นซอยเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่ตะไคร้เนี่ยมากหน่อยค่ะ แล้วก็รองลงมาข่านะ แล้วก็ลงรองลงมามะกรูดน้อยหน่อยค่ะ ตามเรียงไปเลยค่ะ แล้วก็เทียมมากหน่อย หอมแดงน้อยหน่อย พริกแห้งนะคะ พริกแห้งจิน พริกแห้งเม็ดเล็ก พริกแห้งเม็ดจินดาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเม็ดใหญ่ผสมเพื่อที่จะให้สีสันสวยค่ะ แล้วก็มีเกลือป่นหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีกะปิสองช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะ แล้วเราจะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดของเจ๊ตาก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าแกงน้ำพริกแกงเผ็ด สามารถแกงป่าได้ ถ้าว่าแกงป่า แกงป่าก็คือหมายความว่าเราไม่ใส่กะทิก็เรียกแกงป่า แกงป่าปลา แกงป่าไก่ แกงป่าเนื้อนะคะ แกงได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครจะกิน ถ้าจะทานแกงป่านะคะ เราก็ต้องตำกระชายเสริมลงไปค่ะ มันจะหอมค่ะ หอมกระชาย แกงขี้เหล็กอย่างนี้ก็ได้นะ เอาไปแกงขี้เหล็กก็ได้นะคะ แล้วก็เติมกระชายลงไป เติมเนื้อปลาทูลงไปก็เป็นแกงขี้เหล็กเลยค่ะ และถ้าหากว่าใครนะคะ อยากจะกินแกงพะแนง เราก็เอาลูกผักชียี่หร่าคั่วตำใส่ลงไป แล้วก็รากผักชีตำลงไป ก็จะเป็นแกงพะแนง อันนี้สามารถดัดแปลงได้หลายอย่าง ถ้าใครจะไปทำหมูสะเต๊ะนะคะ เราก็เอาไปผัดกับแกงมัสมั่นนะพริกแกงมัสมั่น มันก็จะเป็นทำหมูสะเต๊ะได้เลยค่ะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะก็ใช้แบบนี้นะคะ นี่คือแล้วก็หอมมากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วเราก็เอ่อเดี๋ยวนี้ทันสมัยเราไม่ต้องตำแล้วค่ะ เอาปั่น แล้วก็เราก็ไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ แต่ว่าเราเวลาเราจะแบ่งมาทานนะคะ เราก็จะต้องแบ่งออกมาทีละหน่อย ไม่ใช่เอามาไว้ข้างล่าง เอาขึ้นขึ้นลงลงก็จะเก็บไว้ไม่ได้นาน สวยมากเลยค่ะ น้ำพริกแกงของเรานี่นะคะ เราต้องกะให้พอดีพอดีกันค่ะ ตามสูตรของมัน <coughs> ตะไคร้ก็จะมากเกาะมากหน่อย ตามลงรองลงมาก็ข่า ลองมาผิวมะกรูดน้อยสุด ชามนี้นะคะ ใช้ผิวมะกรูดห้าลูกค่ะ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมมากหน่อย หอมแดงน้อยหน่อย แล้วก็ใส่เกลือลงไปเยอะหนึ่งช้อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เค็ม เวลาเราแกงเราก็ไม่ต้องใส่เกลือมากแล้วค่ะ ใส่กะปิลงไปสองช้อนนะคะ ถ้วยเนี้ย จะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับพริกแห้งเม็ดใหญ่ เราเห็นไหมคะ สีจะแดงสวยเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะกินสีแกงเขียวหวานผสมกับสีแดง แกงออกมาก็สวยนะคะ เอาเอาแกงเขียวหวานกับแกงแดงมาผสมกันแกงก็สวยมาก สวยไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆอย่าลองอย่าลืมลองทำไว้ในตู้นะคะ เวลาเราไปอยู่บ้านบ้านเราอยู่ไกลตลาด เราอยากจะกินแกงอะไร เราก็ปั่นไว้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปวิ่งซื้อไกล แกงได้ทุกอย่างเลยค่ะ คลิปนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ